ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสมณคมนังนิธิตัง
ติสมณคมนังนิธิตัง
อมะพันเตไหม
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อภินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะรัฐปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัทธปมากทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสภะเย
สาธุ
ถวายดอกกันสิน สินสินถวายก่อนมันจังแต่นี่สงฆ์ได้ ถวายดอก
ครับ ผมขอถวายแด่สังฆทานครับ
สาธุอ่ะสาธุขอให้เสียงดีเสียงมวลเสียงกล่องเด้อเสียงไกล
ครับ